ผมหนักอาจารย์อีกเพราะเพราะว่าผมสอนคณะสถาปัตย์เนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมพานักศึกษาเนี่ยไปดูพนมรุ้ง
ฮะอ่า
ไปดูพิมาย
ครับ
ไปนครวัดนครธมเนี่ยสิ่งนึงที่อยู่ในใจของสามนิกเนี่ย
ครับ ฮะ
เขาสร้างยังไงเหมือนพีระมิดอะ
อืม
แต่ผมรู้แล้ว
ตอนนี้ได้คำตอบแล้วใช่ไหม
คำตอบแล้วผมพอผมไปคุยกับ หลวงพี่ที่เป็นคนแกะหลวงปู่หินนี่แหละ
อ่าอาจารย์ลำหับไม่แน่ใจ
อ่านั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็ทำให้ผมต้องเผา อ่า
ไม่ใช่บอกว่าเขาตำรานะ
ประกาศประกาศไอ้ ปริญญาเอกทิ้งไปสองใบ
โอ้ หมายถึงไอ้ทำทีสิทธ์มานี่มันไม่ใช่เลยนี่หว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ไร้ ไร้ไร้สาระไร้สาระไร้สาระ
โอ
ไร้สาระสิ้นดีเลย
้ เลยฮะพอมาเจอนี่ของจริงเนี่ยนะ
ไร้สาระด้วยแล้วก็สิ้นดีด้วยนะอาจารย์
เออแล้วสิ้นดีเลยเนี่ยไม่มีดีเหลือเลยใช่ไหม
ไอ้ที่เรียนปริญญาโทเกียรตินิยมปริญญาโทสองใบสองใบเนี่ยเผาทิ้งเรียบ
ฮะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่มนุษย์ทำนะอาจารย์
ครับ
มันมันจบที่คำเดียวเอง ศรัทธา
บรรลุ
ต่อให้อาจารย์สอนสังหาเนี่ยทำไมบางคนเป็นถึงรวยเศรษฐีเพราะมันศรัทธาแต่วิชาที่มันเรียน
ฮะ ครับ
อาจารย์ถ้ามันไม่ศรัทธาอาจารย์ยัดยังไงมันก็ลืม
ฮะ
ถูกไหมกี่คนเหรอไอ้ไอ้คนได้ไปคือคนมันศรัทธาแบบ
ครับผม
ไร้สาระ
ครับ
ศรัทธาแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะ
อืม
ไม่คุยจะลำหับแล้ว
ฮะ
ท่านบอกว่า ท่าน ไม่ต้องการอะไรท่านต้องการแค่โต๊ะเขียนแบบเล็กๆตัวหนึ่งแล้วก็กระดาษ
ฮะ
เอ โฟร์ แผ่นเดียว
ฮะฮะ
แล้วก็เขียนแบบนี้ไม่ต้องห่างห่างห่วงดีกว่า
เออเออเออ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเอ่ยปาก กองทัพกองทัพสามนิกวิศวกรที่ผมมีอยู่เป็นร้อยคนก็พร้อมลงมาช่วย
อ๋อ
แต่ท่านไม่ไม่เอ่ยปากไงอาจารย์
ศรัทธาผมผมอ่านหนังสืออาจารย์
คือที่ศิลปากรเขาก็นินทาผมนะ
ว่า
คณะจิตรกรรมเนี่ย ก็มีวัดร่องขุ่นชื่ออาจารย์อะไร
อาจารย์
เฉลิมชัย
เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์อ่า
อ่า คณะสถาปัตย์ก็มีอาจารย์เชี่ยว
ฮะ
ซึ่งผมรู้สึกอับอาย นครวัด นครนครธมแองกอร์ธมเนี่ยถูกสร้างโดยใครฤาษี
ครับครับ
โดยเกณฑ์เอาช่างฝีมือจากอินเดียเข้ามา
ครับ
งานที่มัน masterpiece เนี่ยมันมาจากอินเดียอาจารย์
อ่า อืม
มันเป็นเป็นแหล่งอารยธรรม ผมเห็นท่านที่นี่ครั้งแรกนะผมนึกถึงอาจารย์ดรประเวศ ลิมปรังสีที่ท่านเสียไปแล้ว ศิลปินแห่งชาติเนี่ย เคยคุยผมนะเรื่องเรื่องเรื่องภาษาพวกนี้
อืม
ยังถกกันว่าสร้างยังไงเลย
อืม
ผมเจออาจารย์ลำหับนี่ผมแบบ เผาตำราทิ้งเลิกกูเลิกทำเลิกสอน
เดี๋ยววันหลังจะพาไปหาอาจารย์ลำหับ
ฟันหลออีก ฟันหลออีก
คือคนที่ออกแบบทั้งหมดเลย อืม
อาจารย์ลำหับนี่ก็นี่ครับคนแก่แก่หลวงพ่อหินนี่นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยเนี่ยคนแก่หลวงพ่อหินนี่แหละอาจารย์ลำหับ
แล้วแกก็เล่าผมฟังแปลกมากเลย
แล้วแก่ไม่เสร็จแล้วพระอินทร์ยกไปเลยครับ
ใช่ไหมฮะหลวงพ่ออาจารย์ลำหับ
อ่า ใช่ครับ
แกเสร็จหลวงพ่อแดงไม่มีตังค์จ่ายค่าแกะ
อ่า
รอกฐินอยู่รอไปรอมากูบวชเลยดีกว่า
อ่า <laughs> เออเดี๋ยวต้องไปตามเรื่องพวกนี้อีกรอบหนึ่ง
อาจารย์ไม่คุยเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
แล้วเราจะเป็นคลิปที่คนแบบ
อ่า
ต่อไปไม่จำเป็นต้องมีคณะสถาปัตย์สอนอีกแล้ว พอเลิก สอนทำไมอาจารย์ สอนก็ทำไม่ได้
แต่นี่เขาไม่สอนเขาทำได้หมดเลย
ถูก
เขาไม่ได้เรียนมาเขาไม่ได้เรียนมา
อ๋อเรียนเรียนเรียนในนิมิตตอนตอนกลางคืนอาจารย์
นี่ไง เรียนในนิมิตเทวดามาสอน
อ่าแค่นั้น
อ่า โอเค
ยังไง ขอฝากเนื้อฝากตัวลูกศิษย์ด้วยครับอาจารย์
ทางช่องศิลปะธรรมกับครูบา ขออนุญาตแชร์คลิปบางตอนของช่อง akeinpire ในที่นี้ผมขอขอบพระคุณ ดอกเตอร์ถนอมดีสร้อย เจ้าของช่องด้วยครับ และขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์ทั้งสอง คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จโดยง่าย ตามปรารถนาด้วยเทอญสาธุครับ